Morning Move ขับเคลื่อนโลกการลงทุนในทุกเช้าวันใหม่
วันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูกันกับซีรีส์กองทุนใหม่ของ Asset Plus นะครับที่ชื่อว่า ATrackers ครับซีรีส์นี้เนี่ย วันนี้นะครับใน Finnomena เราก็มีบทความครับที่มาเล่าให้ฟังว่า ซีรีส์นี้นะครับจะเป็นธีมการลงทุนอะไรบ้างแนวคิดที่เขาบอกว่าเป็น Passive Thematic นะครับเติบโตตามเทรนด์ขับเคลื่อนตอนนี้มี 2 กองทุนใหม่ครับคือกองทุนที่ชื่อว่า A-RING แล้วก็ A-Silver นะครับจะเป็นยังไง ATrackers คืออะไรมีคอนเซปต์มีอะไรที่น่าสนใจบ้างวันนี้เรามาพูดคุยกันกับคุณณัชพล จิรสถิตย์ Head of Product Development and Investment Strategy นะครับจากบลจ. Asset Plus ครับสวัสดีครับคุณแฮมครับ
สวัสดีครับพี่ป๊อปครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้เรามารู้จักกับซีรีส์ ATrackers กันก่อนเลยนะครับ กองทุนรวมในกลุ่มนี้เนี่ยคืออะไรครับมีคอนเซปต์หรือว่ามีจุดเด่นที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนยังไงครับ
ได้ครับขอเล่าเลยว่า ทางบลจ. Asset Plus เองเนี่ยก็มีแผนนะครับผมที่จะอยากจะออกกองทุนแนวแบบ Passive ETF ที่ Track Index เนี้ยครับผมก็เลยออกมาเป็นซีรีส์ใหม่ชื่อว่า A Tracker Tracker เองก็เป็นคำง่ายๆคือว่าเป็นแบบ กองทุนที่ Track Index นะครับผมส่วน A เองก็ตรงไปตรงมาครับมาจากชื่อย่อของทางบลจ. Asset Plus เองก็เลยเป็นชื่อย่อว่า A Tracker ตรงนี้นะครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ย ซีรีส์ A Tracker เองเนี่ยก็จะเป็น Passive ETF แต่ว่ามันจะไม่ใช่ Passive ETF ธรรมดาเฉยๆนะครับผมคือเราเองก็จะออกในส่วนของกองทุนที่เป็น Passive ETF ที่เป็น Thematic ที่น่าสนใจน่าลงทุนนะครับผมแล้วก็เป็นธีม Innovation ใหม่ๆต่างๆนะครับผม
ครับซึ่งในรอบแรกนี้เนี่ยก็มี2กองทุนออกมานะครับชื่อกองทุน A-Ring แล้วก็ A-Silver นะครับคอนเซปต์ครับหรือว่านโยบายความน่าสนใจของ2กองทุนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็สองกองนี้เองก็เป็น2กองที่ออกมา launch ก่อนเลยนะครับเป็นตัวเปิดตัวของซี A Tracker นะฮะกองแรก A Ring เองก็จะเป็นกองเหมืองทองนะครับผมส่วนกองหนึ่งจะเป็น A Silver นะครับผมก็คือมีเหมืองทองแล้วก็มีเหมืองเงินนะครับผมซึ่งเองก็มองว่าตรงนี้เองเป็นจุดน่าสนใจนะครับแล้วสินทรัพย์ตรงนี้เองเหมืองทองเหมืองเงินเองก็ทำผลตอบแทนได้ดีช่วงที่ผ่านมา เลยมองว่า2กองนี้เองก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับซีตัว A Tracker ตรงนี้นะครับ
ครับมี2กองนะครับก็คือA-Ring เนี่ยอันนี้เป็นเหมืองทองแล้วก็ A-Silver อันนี้เป็นเหมืองเงินนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันหน่อยครับว่าทั้ง2กองนี้เนี่ยจะมีนโยบายการลงทุนนะครับมีสินทรัพย์ที่อยู่ในพอร์ตหรือว่ามี จุดเด่นอะไรที่เป็นจังหวะเป็นโอกาสในการลงทุนช่วงนี้นะครับมาเริ่มต้นกับกองทุนแรกก่อนนะครับก็คือ A-Ring ครับหรือว่ากองทุนเปิด ATrackers Global Gold Miners Equity นะครับไปดูกองทองกันก่อนครับว่าเป็นยังไงครับ
ครับเดี๋ยวขอเล่าว่าในส่วนของตัว A-Ring นะครับผม ก็จะเป็นกองที่ ชื่อเนี่ยครับผมเล่าก่อนนะที่มาที่ไปนะฮะกองนี้เป็นกองลักษณะของ Feeder Fund นะครับผมที่ลงทุนในกองปลายทางที่เป็นของตัว BlackRock นะครับผมที่เป็นตัว Global Gold Miner นะครับ Equity Fund นะครับผมพอดีชื่อกอง ticker เขาเนี่ยเขาชื่อว่าชื่อกอง Ring นะครับผมของตัว BlackRock เองเลยจับตัวเนี้ยมันเป็นชื่อเหมือนของเรานะครับผมว่าชื่อก็เก๋ดีนะเพราะ A Ring ก็เหมือนกับเป็นแก้วแหวนเงินทองนะครับผมก็เลยเป็นกองแรกของ ATracker Series นี้เลยนะครับผมแต่ถามว่าแล้วกองเหมืองทองเนี่ยถามว่าทำไมถึงน่าสนใจนะครับผมก็เริ่มก่อนเลยว่าจริงๆเนี่ยปีนี้ที่ผ่านมานะครับทุกท่านคงทราบแล้วแหละว่า ทองคำเนี่ยมันขึ้นมาได้ดีนะครับผมราคาทองคำปรับตัว year to date เนี่ยบวกไปประมาณเกือบ 40% นะครับผมแต่รู้ไหมครับว่าราคาของเหมืองทองเนี่ยมันขึ้นมากกว่าราคาทองคำอีกนะครับผมขึ้นมา year to date เนี่ยนะครับณสิ้นเดือนตุลาคมเนี่ยประมาณเกือบ 105% นะก็ถือว่าขึ้นมาได้แรงมากๆเลยกว่าราคาทองคำทั่วไปด้วยซ้ำไปนะครับผม ซึ่งจากสถิติที่ผ่านมานะครับผมซึ่ง เวลาที่ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับผมเหมืองทองอ่ะโดยสถิติแล้วกันโดยย้อนหลังนะครับเฉลี่ยเนี่ย ราคาหรือ return ผลตอบแทนของเหมืองทองเนี่ยมักจะสูงกว่าทองคำโดยเฉลี่ยประมาณ2เท่านะครับผมซึ่งพูดง่ายๆคือว่าเหมืองทองเนี่ยมันคือสินทรัพย์ที่ high beta มากกว่าราคาทองคำนะครับผมซึ่งชาร์ตนี้ก็จะเห็นครับว่าในช่วงอย่างเช่นช่วงปี 2001 ถึง 2008 ในช่วงก่อนเกิด subprime เนี้ยตอนนั้นทองเองก็แรลลี่มาเรื่อยๆครับผมตอนนั้นนะ ช่วง 8 ปีนั้นนะทองบวกมาเกือบ 300% นะครับผม แต่ราคาเหมืองทองเองอ่ะกลับแรงกว่าบวกไปถึง 630% นะครับผมหรือประมาณเกือบ2เท่านะ ล่าสุดเองนะครับผมในปี 2020 ถึง 2022 เองนะฮะซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยราคาทองคำบวกขึ้นมาเกือบ 40% นะครับเหมืองทองเองก็บวกขึ้นมาได้ 100% นะครับผมก็มากกว่า2เท่าด้วยซ้ำไปนะครับผมแล้วเนี่ย cycle ล่าสุดเองนะที่ทองคำเริ่มปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงปี 2023 ละจนถึงปัจจุบันเองก็ยังเป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่นะครับผมก็เลยทำให้ กองเหมืองทองเองเนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์กับนักลงทุนช่วงนี้นะครับผมสำหรับนักลงทุนที่อยากหาทางเลือกแทนการลงทุนนอกจาก Gold Spot เนี่ยที่ลงทุนได้แล้วเนี่ยมีอะไรอีกบ้างที่มัน link to ทองแล้วมันได้ผลตอบแทนซิ่งกว่าทองเองเนี่ยก็เลยมองว่ากองเหมืองทองเองน่าสนใจนะครับผมตรงนี้นะฮะ
ครับเดี๋ยวเราไปดูสินทรัพย์ที่อยู่ในพอร์ตของกองนี้กันหน่อยครับว่าในกองนี้เนี่ยเขาลงทุนในเหมืองทองนะครับมีเหมืองอะไรเป็นที่รู้จักกันยังไงบ้างหรือว่ามีจุดเด่นยังไงบ้างครับ
ได้ครับผมก็เดี๋ยวขอเล่าไปตรงนี้ก่อนครับว่าในส่วนของตัวกองนี้ชื่อว่า A-Ring นะครับผมก็ที่เราเมื่อกี้ว่าเป็นกองสของ Feeder Fund นะครับผมซึ่ง ตัวกองทุนที่ลงทุนเองเนี่ยนะครับเป็น ชื่อว่ากอง iShare MSCI Global Gold Miner นะครับผม ETF นะครับผมเป็นกองหุ้นเหมืองทองนะครับซึ่งมันจะ track index เนี่ยของตัว MSCI ตัว Gold Miner Market Index นะครับผมซึ่งUniverse เขาลงทุนได้นะครับผมก็คือต้องเป็นบริษัทเนี่ยที่มีรายได้จากเหมืองทองหรือการขุดเหมืองทองไม่น้อยกว่า 50% นะครับผมตรงนี้คือเป็นเกณฑ์หลักๆของเขานะครับผมซึ่งกองทุนนี้เปิดมาตั้งแต่ปี 2012 นะครับผมไซส์ก็ถือว่าใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ AUM อยู่ที่ประมาณ 2.3 พันล้านดอลลาร์นะครับผมแล้วก็มีหุ้นในพอร์ตที่ถืออยู่ที่ประมาณเกือบ 40 ตัวนะครับผม ในไส้เนี่ยเห็นได้ว่า หุ้นทั้งหมดเองก็เป็นเหมืองทองหมดเลยนะครับผม ประเทศลงทุนหลักๆเองก็เป็นแคนาดาเพราะเป็นประเทศที่มีเหมืองทองมากที่สุดนะครับผมก็ลองมาเป็นของอเมริกานะครับผมแคนาดาลงทุนอยู่ประมาณ 56% แล้วก็อเมริกาที่มา 17% นะครับผม ในส่วนของหน้าหุ้นที่ลงทุนเองเนี่ยอย่างตัว top เองก็จะเป็นอย่างเช่น Newmont นะครับผมซึ่งเป็นเหมืองทองอันดับ1ของโลกนะสัญชาติอเมริกันนะครับผมอันดับ2เนี่ยก็เป็น Agnico นะครับผมซึ่งเป็นบริษัทเป็นเหมืองทองอันดับ1ของแคนาดานะครับผมซึ่งก็เป็นบริษัทที่ขนาดใหญ่มากๆนะครับผม
ครับ
หรือพูดง่ายๆว่ากองทุนนี้เองก็จะเป็นกองทุนที่เน้นลงทุนเหมืองทองที่เป็นlarge cap นะครับผมใหญ่ๆนะครับผมของโลกนะครับตรงนี้นะฮะ
ครับ ไปดูผลตอบแทนในอดีตที่ผ่านมาบ้างครับว่ากองทุนหุ้นเหมืองทองเนี่ย เปรียบเทียบแล้วนะครับผลตอบแทนเป็นยังไงเวลาที่ทองขึ้นเหมืองขึ้นแรงกว่าหรือเปล่าแล้วเวลาที่ทองลงเหมืองเป็นยังไงบ้างไปดู performance กันหน่อยครับ
จริงๆต้องบอกว่าปัจจุบันเองเนี่ยอย่างราคาเหมืองทองนะครับ year to date เนี่ยปัจจุบันนะสิ้นเดือนตุลาคมเนี่ยบวกมาประมาณ 120% นะครับผมของกองนี้นะของกอง iShare ตัว MSCI Global Gold Miner ETF ตรงนี้นะครับผม เราก็เกิดมองย้อนกลับไปเองเนี่ยช่วงที่ Gold Rally มาได้ดีนะ1ปีผ่านมาเองก็บวกไปเกือบ 90% นะครับผมที่ประมาณ 88.9 นะครับผมแล้วก็ถือยาวๆหน่อยอย่างเช่น5ปีย้อนหลังเองนะผมก็บวกไปถึงปีละเกือบ 16% นะครับผมก็ถือว่าเป็นกองทุนหนึ่งที่ถ้านักลงทุนเองคนไหนที่สนใจเทรดทองอยู่แล้วเนี่ยแล้วอยากจะหา return ที่มันสูงกว่าทองแล้ว High Beta กว่าทองเนี่ยผมมองว่ากองนี้ก็น่าสนใจแล้วก็ return ย้อนหลังมาถือว่าดีมากๆเลยนะครับพี่ปั๊บครับ
ครับ ก็คือ High Beta เนี่ยหมายความว่าเวลาที่ทองขึ้นนะครับหุ้นเหมืองทองจะขึ้นแรงกว่า
ถูกต้องครับผมตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่เรียกว่าจากสถิติย้อนหลังแล้วกันนะครับผมโดยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาทองขึ้นเท่าไหร่เหมืองทองจะขึ้นมากกว่าทองคำประมาณ2เท่านะครับ
ครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็แปลว่าช่วงที่ตลาดทองคำเป็นขาขึ้นนะครับหุ้นในกลุ่มเหมืองทองหรือว่ากองทุนนี้ก็จะได้ประโยชน์มากกว่าด้วยนะครับ
ถูกต้องครับผมก็เลยมองว่าตรงนี้เองน่าสนใจมากๆเพราะทองคำเองก็เพิ่งย่อลงมานะครับผมจากระดับสูงสุดที่ประมาณ 4,300 กว่าๆนะครับผม
ครับ
ถ้าหากใครอยากจะสะสมทองแล้วอยากจะเฮ้ยตัวไหนที่มันซิ่งมากกว่าตรงนี้ก็เหมาะสมกับ กองเหมืองทองคำตรงนี้นะครับ
ครับไปดูอันนี้คือกองทองคำครับอีกกองหนึ่งครับ A Silver ครับกองทุนเปิด ATracker Silver Miners Equity เหมือนกันก็คือเป็นธีม เหมืองเหมือนกันแต่เปลี่ยนจากเหมืองทองมาเป็นเหมือง Silver หรือว่าโลหะเงินนะครับอันนี้ นโยบายเป็นยังไงบ้างลักษณะการลงทุนคล้ายๆกับเหมืองทองหรือเปล่าครับ
ใช่ครับผมก็หลักๆเองเนี่ยตัว Silver นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตข้ามไปดูนี่แล้วกันตัวข้อมูลกองทุนนะฮะก็
ครับ
เราเองเนี่ยก็ลงทุนในกองทุนของ BlackRock เช่นเดียวกันนะครับพูดง่ายๆว่า structure เดียวกันเลยเป็น Feeder Fund นะครับผมลงทุนในกองทุนเดียวนะครับผมอันเมื่อกี้เป็นเหมืองทองอันนี้เป็นเหมืองแร่เงินนะครับผมซึ่งตัวที่เราลงทุนหลักๆเองก็จะเป็นตัวกองทุนชื่อว่า iShare MSCI Global Silver and Metal Miner ETF นะครับผมก็เป็นกองทุนหุ้นเป็นกองทุนหุ้นนะหุ้นเหมืองเงินนะครับผมซึ่งUniverse
ครับ
กองทุนเองก็เกณฑ์เหมือนกันนะครับผมอันที่แล้วจะบอกว่า ถ้าทองคำเองก็ต้องทุนมีรายได้จากทองเกิน 50% นะครับกองเหมืองเงินเองก็เหมือนกันคือว่า Universe คือว่าจะต้องลงทุนในบริษัทนะผมที่มีรายได้จากแร่เงินหรือการขุดเจาะแร่เงินนะครับผม เกิน 50% นะครับถึงลงทุนได้นะครับตรงนี้ ซึ่งตัวกองทุนนี้เองนะครับผมก็เป็นแนว Passive ETF อย่างที่เล่าไปเมื่อกี้นะครับก่อตั้งนะครับผมในปีเดียวกันเลย 2012 นะครับผมแล้วก็ไซส์กองทุนเองอยู่ที่มาสัก 500 ล้านเหรียญนะครับผมหรือคิดเป็นเงินบาทเองก็ประมาณเกือบๆ 15,000 ล้านบาทนะครับ พอร์ตเองก็มีการลงทุนในหุ้นหลายตัวนะครับผมปัจจุบันเนี่ยลงทุนอยู่หุ้นอยู่ที่ประมาณ 29 ตัวนะครับผม แล้วก็การกระจายประเทศต่างๆเองเนี่ยเนื่องจากเหมืองเนาะเหมืองพวกแร่เงินแร่ทองอ่ะมันก็อยู่ที่อเมริกาแคนาดาซะเยอะนะครับผมจะเห็นว่าในส่วนของตัว
ครับ
country location อาจจะใกล้เคียงกันนะครับแคนาดามา 48% แล้วก็อเมริกา 20% นะครับผมในส่วนของตัวที่ลงทุนหลักๆเองนะผมก็เหมือนจะเป็น เรียกว่าเป็นบริษัทใหญ่ในส่วนของตัวแร่เงินนะผมอย่างบริษัทแรกนะผม ตัว Industrious นะผมนี่ก็เป็นแร่เหมืองเงินอันดับ1ของโลกนะครับผมตรงนี้นะครับซึ่งเป็น weight ในสุด 23% แล้วก็อันดับ2เนี่ยทาง Hecla Mining เนี่ยก็เป็นบริษัทเหมืองเงินอันดับ1ของอเมริกานะครับผมซึ่งจุดเด่นของกองทุนนี้คือว่าเราเน้นลงทุนในที่เป็น ตัวหุ้นเหมืองเงินที่เป็น large cap นะผมซึ่งจะแตกต่างจากกองทุนอื่นในตลาดด้วยตรงนี้นะครับ
ครับ ผลตอบแทนที่ผ่านมาของ เหมืองเงินเป็นยังไงบ้างครับเพราะว่าราคา Silver เนี่ยผันผวนกว่าทองคำนะครับเวลาที่ทองขึ้น Silver ขึ้นแรงกว่าเวลาที่ทองลง Silver ก็ลงแรงกว่าด้วยแล้วหุ้นเหมืองเงินเนี่ยเคลื่อนไหวเหมือนกับเหมืองทองหรือเปล่าครับ
เรียกว่าภาพใกล้เคียงกันเลยนะครับผมจะเห็นได้ว่าจริงๆเนี่ยราคาเงินในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเงินเองก็อาจจะขึ้นมามากกว่าทองคำนะครับทองคำบวก
ครับ
40% ราคาเงิน Silver Spot เนี่ยก็ขึ้นอยู่ประมาณสัก 50-60% นะครับผมแต่เห็นได้ว่าล่าสุด year to date นะครับผมเงินเนี่ยขึ้นมาแค่ 50-60% ใช่ไหมครับแต่ว่าราคาหุ้นเหมืองเงินเนี่ย year to date เนี่ยบวกไปแล้ว 130% นะครับ เรียกว่า
อืม
magnitude เนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะครับผมแล้วก็ย้อนหลังไกลๆอย่างเงี้ย5ปีเองก็ถือว่าบวกได้ปีละ 11% ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่เรียกว่า outperform ได้ดีเหมือนกันนะครับผมแล้วเนี่ยในส่วนของตัวหุ้นเหมืองเงินเองอ่ะภาพมันเหมือนกับเหมืองทองเลยนะครับผมคือว่า
ครับ
สำหรับคนที่อยากจะเล่นหา สินทรัพย์ที่เป็น link to เงินแล้วก็แรงกว่า high beta มากกว่าเหมืองเงินเองก็ตอบโจทย์มากกว่าตรงนี้ครับ
ครับทีนี้มาดูความเสี่ยงแล้วก็เรื่องของ ค่าธรรมเนียมบ้างครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยกองทุนนี้ถ้าเกิดนักลงทุนสนใจนะครับมีช่องทางในการซื้อหรือว่าลงทุนได้ยังไงบ้างครับ
ก็เล่าก่อนครับว่าเรื่องของความเสี่ยงเองก็ต้องยอมรับนะครับว่าอันนี้เป็นกองทุนเนี่ยที่ link to เงินกับทองนะครับผมแล้วก็ high beta มากกว่านะครับผม
ครับ
ในขาขึ้นนะครับว่าขาขึ้นเองเนี่ยนักลงทุนเองก็จะ enjoy เรื่องของกำไรที่มากกว่าแต่ตรงข้ามครับผมในส่วนของขาลงเองเนี่ยมันก็จะมีความผันผวนและมีโอกาสที่จะปรับตัวลงมากกว่าราคาตัวสินทรัพย์ที่มันเกี่ยวข้องอย่างเช่นทองกับเงินมากกว่าเช่นเดียวกันซึ่งตรงนี้เองก็เป็นความเสี่ยงที่นักลงทุนเองจะต้อง รับรู้รับทราบก่อนนะครับว่ากองทุนนี้จะผันผวนกว่าราคาทองคำหรือเงินโดยทั่วไปนะครับผมตรงนี้
ครับ
ซึ่ง กองทุนนี้เองนะผมอยากบอกว่าเราเองก็จะไปเป็น2กองแรกที่เรา Launch สำหรับตัวซีรีส์ ATracker นะครับผมซึ่งเราเองเนี่ย จะทำการ IPO นะครับผมตั้งแต่วันนี้นะครับ21 พฤศจิกายนคือวันศุกร์นี้นะครับผมจนปิด IPO เนี่ยคือ วันศุกร์หน้านะครับผมคือวันขออภัยครับวันที่ 27 พฤศจิกายนหรือวันพฤหัสหน้านะครับผมจะเป็นวันปิด
ครับ
IPO นะครับตรงนี้นะครับส่วนของตัวค่าธรรมเนียมนะครับผมต่างๆนะครับผมก็ปัจจุบันเองเนี่ย2กองนี้นะครับผมจะมีค่าตัวเนียมการ ซื้อขายนะครับผมก็เป็นการซื้อนะครับผมอยู่ที่ front end fee นะครับอยู่ที่ 1.25% นะครับผมแล้วก็ค่าธรรมเนียมการจัดการนะครับอยู่ที่ 1.61% ต่อปีนะครับผมในส่วนของตัว front end เองนะครับผมกองเราเองจะเป็นกองที่ มีค่าธรรมเนียมนะครับผมถูกที่สุดในตลาดด้วยนะครับผมซึ่งก็จะเป็นประโยชน์นักลงทุนเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้นะครับผม
ครับ
ในส่วนของช่องทางการซื้อขายนะครับผมก็
ก็ ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทางบจ. Asset Plus นะครับผมหรือทาง Finnomena เองก็มีข้อมูลเช่นเดียวกันนะครับผมตัวแทนของเราเช่นเดียวกันสามารถซื้อขายนะครับผมก็ถ้าสนใจนะครับผมนักลงทุนท่านใดสนใจเองสามารถติดต่อผ่านช่องทางของบลจ.หรือติดต่อทาง Finnomena ก็ได้ครับผมเพราะ Finnomena เองก็เป็นตัวแทนของเรานะครับผมหรือตัวแทนอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับผม
ครับก็กองทุนนี้อยู่ในช่วง IPO นะครับ21-27 พฤศจิกายนนี้ครับ แล้วก็มีคำถามมาเพิ่มเติมนะครับนโยบายป้องกันความเสี่ยงเรื่องค่าเงินเป็นยังไงบ้างครับ
อันนี้เป็นนโยบายป้องกันความเสี่ยงตามดุลพินิจของผู้จัดการกองทุนนะครับผมแต่ว่าโดย policy เนี่ยโดย หลักๆของเราเองเนี่ยเราเองต้องการปกป้องความเสี่ยงเงินโดยส่วนใหญ่ที่จะเป็น nearly fully hedged ประมาณ 90% up ของกองทุนอยู่แล้วโดยปกตินะครับ
ครับถามถึงนโยบายเพิ่มเติมบ้างครับในฝั่งที่เป็นลงทุนในเหมืองนะครับอันนี้คือถ้าเกิดเป็นกองเหมืองทองก็จะเป็นเหมืองทองทั้งหมดเหมืองเงินก็จะเป็นเหมืองเงินทั้งหมดนะครับมีการผสมเหมืองอื่นเข้ามาในแต่ละกองด้วยหรือเปล่าครับ
เล่าก่อนครับว่าหลักๆเองเนี่ยกองเนี้ยกอง A-RING เองนะครับผมจะเป็นกองเหมืองทอง กองแรกของไทยเนี่ยที่เป็นเหมืองทองเพียวนะครับนักลงทุนมั่นใจได้ว่าในส่วนของตัวกองเหมืองทองเนี่ยจะเป็นเหมืองทองเพียวเท่านั้นนะครับผม
ครับ
ในส่วนของเหมืองเงินนะครับผมหลักๆเองก็คือเล่าไปครับว่าบริษัทลงทุนได้จะต้องมีรายได้จากแร่เงินนะครับผมเกิน
ครับ
50% นะครับผมแต่เล่านิดนึงครับว่าแร่เงินเนี่ยอาจจะต่างจากทองคำนิดนึงคือแร่เงินเองเนี่ยมันจะถูกสกัดจากโลหะอื่นๆนะผมซึ่งอาจจะมีผลพลอยได้โลหะอื่นประกอบไปด้วยอย่างเช่นอาจจะเป็นทองแดงบ้างเป็นนิกเกิลบ้างนะครับผมแล้วเนี่ยหรือแร่เงินเองเราเองก็เป็น
อืม
pure play แร่เงินแหละแต่ว่ารายได้ของบริษัทพวกเองอาจจะมีโลหะอื่นมาเกี่ยวข้องบ้างนะครับผมเพราะการสกัดแร่เงินออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีโลหะอื่นๆได้รับเป็นผลพลอยได้ออกมาด้วยอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ ถามคำแนะนำในการจัดพอร์ตหน่อยครับว่าสัดส่วนกองทุนนี้นะครับถ้าเกิดมีในพอร์ตเนี่ยควรจะมีสัดส่วนประมาณเท่าไรหรือว่าควรจะแบ่งยังไงนะครับระหว่าง Gold หรือว่า Silver ครับ
คือผมเองก็รักพี่เสียดายน้องนะครับผมเพราะว่าผมมองว่ามีทองก็ควรต้องมีเงินนะครับผมพอๆกันเลยนะครับผมผมมองว่าอย่างนี้กันสัดส่วนผมคิดว่าเหมาะสมนะส่วนใหญ่นักลงทุนเองก็จะสัดส่วนของการลงทุนของทองกับเงินเนี่ยประมาณ
ครับ
10% ของพอร์ตอยู่แล้วในสินทรัพย์ทางเลือกนะครับผมมองว่าอันเนี้ยกองทุนหุ้นอันนี้เป็นหุ้นนะกองทุนหุ้นนะหุ้นเหมืองทองกับเหมืองเงินผมว่ามันสามารถแทนสัดส่วนของทองกับเงินในพอร์ตของลูกค้าได้เลยนะครับตรงนี้ถ้าลูกค้าอย่างที่เราแนะนำปกติเนี่ยเรานำพวก Alternative Investment 10% นะครับผมของพอร์ตแล้วเนี่ยเราเองก็มองว่าแบ่งครึ่งแล้วกันนะครับผมก็อาจจะลง
ครับ
5% ในเหมืองทองและอีก 5% ในเหมืองเงินนะครับผมก็น่าเป็นสัดส่วนที่เหมาะสมนะครับผม
ได้ครับแล้วก็ใครที่สนใจกองทุนนี้นะครับ ทางเว็บไซต์ Finnomena ครับก็มีบทความนะครับที่อธิบายเรื่องธีมการลงทุนนะครับของกองทุน ATrackers ไว้ที่เว็บไซต์นะครับสามารถเข้าไปดูข้อมูลได้นะครับที่ขึ้นบนหน้าจอแบบนี้เลยนะครับดูข้อมูลเพิ่มเติมดูนโยบายดูรายละเอียดได้แล้วก็ซีรีส์นะครับ ATrackers เนี่ยเป็นซีรีส์ที่เป็นคอนเซปต์ก็คือ Passive Thematic นะครับคุณผู้ชมก็ถามว่าถ้าเกิดมี A Ring มี A Silver แล้วอนาคตจะมี A ที่เป็นตัวกองอื่นออกมาด้วยหรือเปล่าครับ
แน่นอนครับผมในปีหน้าเนี่ยเรามีแผนที่จะออกอีกเยอะนะสำหรับตัวกอง ATrackers นะครับ
ครับ
แล้วก็จะเป็นกองที่เป็น Innovative นะครับผม Product Thematic ใหม่ๆนะครับผมซึ่งเองก็อยากจะให้นักลงทุนรอติดตามกันดูนะว่าในปีหน้าเองเนี่ยเราจะมีกองไหนออกมาเพิ่มเติมอีกนะครับผมตอนนี้เองก็ขอเปิดตัวจาก2กองนี้ก่อนเลยนะครับผมกองเหมืองทองกับเหมืองเงินนะครับผม
ได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณแฮมมากเลยนะครับคุณณัชพลจิระสถิตย์นะครับจากบลจ. Asset Plus ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
Morning Move ขับเคลื่อนโลกการลงทุนในทุกเช้าวันใหม่